ไลฟ์แล้วไลฟ์แล้วไลฟ์แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรา PERSES สวัสดีครับ คำถามคือ
ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ครับผมก็เป็นเกียรติมากครับผมที่ได้ทำงานกับน้องพีพีนะครับ แล้วก็ได้มาดูแลคุณบัตรน้องพีพีนะครับแล้วเราพร้อมดูแลเสมอครับเรียกใช้งานได้ครับ Happy birthday to you มาเลยครับ
ไปเลยค่ะ
ครับผม
เย้ ก็ ตอนนี้ผู้ใหญ่กำลังดู feedback ครับว่าแบบคนแบบต้องการมากแค่ไหนอะไรเงี้ยครับ ถ้าแบบว่าแฟนคลับไปวิวก็คือจบ เปิดแน่แน่ผมว่า
ทำให้เขามั่นใจขึ้นได้เลยเขาแบบเขาเปิดแน่นอน
สามารถไปดิวกันได้เลยนะ
ครับผม
รอบนะคะ
โอ้
ถ้ามากันได้อีก10 รอบก็พร้อม10 รอบ
สองสิบรอบ
เพราะเพื่อนๆผมก็กดไม่ทันเหมือนกันก็อยากให้มีรอบสองมาก
เราถือว่าเซอร์ไพรส์ไหมที่แบบว่ามันสำหรับใจมากเลย
ก็เซอร์ไพรส์
แอบตื่นเต้นตอนแรกเราก็คุยกันว่าจะโซเอาแบบเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอเมื่อเช้ามันแบบโซเอาไวประมาณชั่วโมงกว่าๆเองครับก็รู้สึกดีใจครับขอบคุณทุกคนครับ
เราขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่ง
ใช่ครับ
จริงครับ ว้าวไม่รู้
ล้างงาน
หางานด้วยนางก็ปล่อยเพลง
ไม่รู้อ่ะ
รู้ว่าช่วงนี้คุณออกงานทุกวันเนาะ
ครับผม
ยังไงคะความ
ทำวันนี้เหรอครับ
ก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างเดียวเลย
ครับผมทำให้เต็มที่ครับเพื่อ PERSES ของพวกเราแล้วก็เพื่อคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้น
ตรงนี้ จริงๆไม่ใช่ขาครับตอนนี้มันลามมาอยู่แบบ หน้าแล้ว
เป็นอะไรยังไงบ้างคะ
จริงๆไปหาหมอมาครับผมไป ต่อมน้ำลายอักเสบใช่เหมือนผมกินเลยครับผมไม่รู้ว่าติดกันมาหรือเปล่าเพราะว่าเป็น
ต้องติดต่อใช่ไหม
น่าจะติดกันครับ
รูเมทตลอดกาล
ไม่ผมมีภูมิแล้ว
มีภูมิแล้วยังเหลือสองคนได้นะ
ต้องหนีเลยครับยาว
นั่นแหละก็ช่วงนี้แบบว่าอาจจะพักผ่อนน้อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเลยทำให้แบบภูมิตกด้วยแล้วผมก็คือตอนแรกก็พยายามนะจริงๆมันเป็นประมาณ2-3 วันแล้วครับแต่ว่าพยายามจะแบบเต้นแล้วแต่ว่าเมื่อเช้าแบบตื่นมาแบบเจ็บมากคือตอนนี้ผมพูดทุกคนอาจจะรู้สึก
หายไวๆนะเว้ย
ใช่ แล้วมันแปลกๆหันหน้าก็หันได้แค่หันก็หันแบบทั้งตัว
ใจช่วย ใครจะแกล้งปักกี้ได้
อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งแกล้ง
อย่าดีกว่าครับเพราะว่าจะอักเสบ
จะได้หายไว
มีกำลังใจมาจากที่ไหนไหนใครหรือเปล่าคะ อักษรย่อต่อเต่าอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะมีไหม
อ๋อก็ ไม่มีเขาก็ถามว่าเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเฉย
แต่เขาถามมาแล้ว
ๆ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะกลับมา
ก็เราก็บอกว่าเออก็ เดี๋ยวก็หายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
รู้ภาษาวายเป็นแรง
ไปก็ถามอะไรคะคุณท้องอะไรคะ
อะไรนะครับ
คุณท้องอะไร
ฮะ
คุณท้องอะไร
ออฟเต้นไม่มีอะไรครับผม
สั่งได้เลยครับ
แต่ก็ดูแซวฉ่ำนะจริงๆเป็นยังไงบ้างมีแบบเล่าให้สื่อให้ฟังได้ไหม
อยู่แล้วครับผมชอบแซว ก็ เขาก็น่ารักกันนี่ครับเป็นเพื่อนที่ดีน่ารักน่ารัก
อ๋อ
เป็นเพื่อนที่น่ารักต่อกัน
คิดว่าคอนเสิร์ตไม่น่าจะมีมันมีกำลังใจ ที่บอกด้วย
ใช่แต่อยากให้เพื่อนๆมาครับคือเสียดายติดอย่างเดียวเลยแบบว่าเพื่อนๆ T-Pop ไม่ได้มาซักวงเลย
จริงเหรอ
เรื่องจริงครับเพราะว่าวันนั้นมีงานแบบว่าทุกคนพร้อมใจกันไปทุกที่
เหมือนวันที่ 22หายไปหมดเลย
เหมือนเป็นเลิกอะไรก็ไม่รู้ ไปหมดทั้ง
นี่คือเราชวนแล้ว
ไม่ได้ชวนด้วยเขามาบอกเองว่าอยากไปมากเปิดวันที่2ได้ไหมทุกคนเจอใครทุกคนบอกทุกวงก็แบบว่าเปิดวันที่2ได้ไหมอ่ะไปดูอะไรเงี้ยแบบไปดูรอบ
ติดงานด้วยครับ
run through ได้ไหมผมก็บอกว่าอย่าเลยเดี๋ยวมันจะเต็มเกินแล้ววันจริงพวกเราจะแบบ
ไม่มีแรง
เอ้ยมีแรงอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็
แล้วเกสนะคะเกสเราที่ป๊อปไม่มีแล้วจะเป็นใครเอ่ย
นั่นน่ะสิครับ
ว่าไงนะเมย์อะไรนะคะใครนะคะ
อาจจะต้
Happy birthday to
องรอไปดูครับผมเดี๋ยวไม่สนุก
เออ
อ่า
เรามีชวนใครหรือเปล่าเมย์มีแบบว่าไปชวนใครมาก่อน
ชวนปามาครับผมชวนพี่ชวนญาติชวนมาหมดเลยครับมาทั้งบ้าน่เลยครับ
ใช
เอามาขึ้นเอามาแบบขึ้นคอน
เอา
หมาย
ด้วยกัน
มาขึ้นคอนด้วยกัน
ถึงว่าเป็นเกสเป็นอย่างเดียวเหรอคะ
ใช่เอามานั่งมาแบบใช่มายืนคุยด้วยกันเป็น talk session talk ครับ
ทอล์กโชว์
อ่ะแล้วฟัง
แต่ว่าอาจจะไม่ผ่านค่ายนะครับก็ปัดตกไป
ครับ
ฝั่งเขาเชิญครอบครัวแล้วฟัง เกสเราจะ
ไม่มีครับ
เฮ้ยนี่ไงโมจิจูเน่
ถ้ามีใกล้ตัวสุดก็โมจิกับจูเน่เนี่ยแหละครับว่า แต่ไม่รู้ว่าจะร้องเพลงได้หรือเปล่าจะอยู่บนเวทีหรือเปล่าอาจจะวิ่งลงเวทีเลยก็ได้
อ่า
อาจจะรอดู
ครับ
จากละคะ
ผมอยากชวนไดซังกับเอนนี่ขึ้นมามากเลยครับ
โอ้
น่าจะมันเลยแหละ
แต่เราก็คือเป็นพวกเป็นแบบว่าขวัญใจสาวๆการแบบไปคอนเทนต์จัดฉากอยู่อย่างเงี้ยมีชวนใครที่ทำคอนเทนต์ด้วยบ้าง
อ๋อ ก็มีพูดชวนไว้ครับแต่ว่าเขาก็ติดงานกันหมด
แสดงว่าคอนเทนต์ไม่มีเอง
ก็น่าเสียดาย
ไม่ทราบ
ไม่ทราบรอไปลุ้นครับ
รอดูครับ
อาจจะ spoil หรือเปล่า
ฮะ
อาจจะอยาก spoil หรือเปล่าจริงๆใกล้แล้ว
ไม่นะครับ ไม่เลยเพราะพี่กดเขาพี่กดชัดเจนว่าห้ามพูด
อ๋อ
เขาไล่เขาเขียนเป็นข้อข้อมาเลยว่าห้ามพูด
พูดจริงครับ
เดี๋ยวไม่สนุกเดี๋ยว
เรื่องจริง
ใช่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 
ไม่สนุก
เขาเป็นคนมีบทลงโทษยังไงบ้างกับคน spoil
ปรับเงินครับ
ปรับเงิน
ของพี่ตัง
อุ้ยมูลค่ามันเยอะกว่านั้น
ไม่มีเหมือนกัน ล่าสุดไปซื้อข้าวผมไม่มีตังค์จ่ายผมต้องให้ผู้จัดการออกให้ก่อน
อ้าว
ครับ
อันนี้คือแผนเรา
แผนเราครับ
ก็คือไม่พกกันเงินสดแล้วก็ไม่พก
ไม่มีครับเรามีผู้จัดการอยู่ใกล้ตัวครับผม
มือถือด้วย อันนี้คือปักกี้ก็คือโดนมาแล้วเหมือนกันที่ยินดี
อะไรนะครับ
ที่โดนจ่ายที่จับมาแล้ว
อ๋อตอนนี้โดน
ก็สงสารโอ้ยชีพูดไม่ค่อยได้ด้วย สงสารอะ
ยังไม่โดนยังไม่โดน
ก็เกิดอย่างนี้เลยอะสงสารอย่าให้น้องพูดเยอะเลยครับ
ไม่โดนครับไม่โดน
กลัวจะอักเสบ
กระทันโทษมากครับผม
อ่ะช่วงนี้งานกันแน่นๆมากเลยนะเราแบบว่ามีความแบบต้อง มีเวลาไปซ้อมอะไรยังไงบ้างไหมอ่ะ เพราะว่าเราขึ้นชื่อเรื่องแบบว่าบนเวทีเราจัดเต็ม
ไม่ถึงซ้อมคอนเสิร์ตเหรอครับ
ใช่
ยังไม่เริ่มเลยครับ
ครับผมแบบว่าเหมือนตอนนี้ยังอยู่ใน
ยังไม่เริ่มเลย
process การแบบว่าการวางแผนทั้งทีม choreograph ทีมดนตรีอะไรครับผมเตรียมตัวทุกอย่างอยู่เพราะว่าจะได้ซ้อมทีเดียวแล้วก็ยิงยาวเลย
เตรียม
แต่บอกได้เลยว่าคนที่มา produce เพลงให้เนี่ย
นี่นะ
สุดๆ
อยากพูดนะอยากพูด
บอกอุ้ยไม่เอา
เอาไหม ลองดู
ไม่เอาอ่ะอุ้ยไม่ได้
เดี๋ยวดูเสียงตรงนี้ออกเสียงตรงนี้ออก
ไอ้นะครับ อุ้ยไม่ได้ผมต้องไอ้นี่ผมต้องช้อปปิ้งครับ แต่ไม่มีเงินช้อปปิ้ง
เดี๋ยวไม่เงิน
มันต้องซื้อไอ้นี่ด้วยช่วงนี้แบบเป็นเช็ค
ครับผม
อย่างช่วงนี้เดินสายทุกวันเราคิด stage แบบว่าเตรียมแบบเรียกอะไรนะโชว์ไปจาก stage อย่างเงี้ยเราแบบเอ๊ะเราจะกลัวไหมว่าพอถึงคอนเสิร์ตแล้วเราจะต้องคิดอะไรที่มันแปลกไปกว่านี้
อุ้ยเอาจริง ก็กังวลเพราะว่าด้วยความที่ว่าเรา PERSES เราเปลี่ยน blocking กันบ่อยมากอย่างงานต่างๆที่ผ่านมาเรามีดู plan งานแล้วก็วางแผนกันอะไรเงี้ยแล้วก็พอเป็นคอนเสิร์ตพวกเราครั้งแรกเนี่ยก็รับรองว่าแปลกใหม่แน่นอนแล้วไม่ใช่แค่ว่าเราคิดกันเองเรามีทีม choreograph แล้วก็ทีมงานเบื้องหลังมาช่วยกันคิดเต็มที่เลย
Yeah.
เรียกว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่ามีแบบว่าความพิเศษ
ไม่ต้องห่วงเลยครับ จัดหนักแน่นอนครับ
แน่นอน ปีนี้คอนเสิร์ตแน่นแล้วโชว์แน่นแล้วอะไรเงี้ยเราจะมีแบบว่าจะมองปีเองไปทำอย่างอื่นไหมซีรีส์หนัง
อุ้ย
อ๋อ อยากมีจัง
อะไรอ่ะ
ไม่มีครับ
เลย
อาจจะต้องรอโอกาส
ติดต่อเข้ามาได้นะคะ
ไม่ได้เลยจริง ไม่ผมว่า
อะไรนะ
ติดต่อเข้ามาได้นะ
ไม่ติดต่อมาได้แต่ว่าช่วงนี้
ติดต่อเข้ามาได้นะครับ
มันเป็นแบบช่วงที่เราต้องโฟกัสคอนเสิร์ตแล้วก็ต้องโฟกัสแบบว่าวงซะส่วนใหญ่ก็เลยแบบว่า
ก็คือไม่รับ
แต่ว่าปีหน้าไม่แต่ว่าปีหน้าเหมือนค่ายบอกว่าอยากให้เริ่มรับมากขึ้นแล้ว
รับครับ รับ อ่า
เพราะจริงๆอ่ะจริงๆมีติดต่อมาเยอะมาก
เขาติดต่อพี่เดย์กับพี่จักร
ผม เพราะว่า DNA ความเป็นดาราเนี่ยมันสูงมาก
เรามันตัวท็อปอยู่แล้ว โอ้ ถูกต้อง
เลย
เพราะเราแบบเราพร้อมที่จะเป็นดาราแล้ว
ครับผม
เขาติดต่อมาแล้วแล้วให้บอกว่าอะไรบ้างให้
อยากอยู่ในสปอตไลท์ นะครับ
เขาติดต่อพี่มาแล้ว
บอกว่ายังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลาที่เราต้องฉายแสงครับผม
โอเค
ผมรออยู่เลยครับ
โอ้ย
เออดี
พี่จักรว่าคะพี่จักรมีแบบว่าติดต่อมีใครติดต่อมาแบบบ้างไหมอะไรเงี้ย
ครับ จริงๆก็มีบ้างครับผมแบบว่าทั้งแบบว่าไปเล่น MV กับลองแสดงดูอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ส่วนใหญ่เรื่องเวลาล้วนๆเลยพี่เพราะว่า นี่แหละครับคอนเสิร์ตแล้วก็งานต่างๆรวมถึงงานเพลงด้วยนี่
แต่เราอยากแบบว่าไปแบบว่า ค่ะ
อะไรนะครับ
ขอไปเป็นพระเอกแบบว่าซีรีส์
โอ้ยพร้อมครับ ยินดีมากๆอยากลองอยากแบบว่าเป็นจริงๆเป็นสิ่งที่ชอบตั้งแต่ตอนเข้ามาทำที่นี่อยู่แล้วเลยครับ
ความฝันเขาอยู่แล้ว
ใช่ความฝันผมเลยผมอยากเป็นนักแสดง
ตามเหรอคะเราเรียนมาตรงนี้ด้วยเนาะ
ครับ
นะคะเป็นยังไงบ้างมีไหมมีติดต่อมามีสนใจอะไรไหม
ที่จริงก็น่าจะเรื่องเวลาเหมือนกันแหละครับเพอด้วยความที่แบบช่วงนี้เราก็โฟกัสวงมากขึ้นแล้วก็เรื่องคอนเสิร์ตด้วยก็อาจจะเป็นแบบช่วงหลังคอนเสิร์ตไปก็อาจจะแบบมีทำอย่างอื่นมากขึ้นที่แบบตัวเองสนใจมากขึ้นครับ
ก็คือหลังคอนเสิร์ตปุ๊บติดต่อมาได้เลยพร้อม
ได้ครับ
พี่เมย์ค่ะพี่เมย์
จริงผมว่าติดต่อเข้ามาก่อนก็ได้ครับผมแล้วค่อยคุยคิวกันทีหลังนะครับผม
ไม่แต่ช่วงนี้ใกล้
จองล่วงหน้าเป็นปีก็ได้เนาะ
ทุกคนใช่ครับผมพวกเราห้าคนคือพร้อมกันหมดเลย
ใช่ครับ
ก็เรียกว่าแบบว่าเป็นหนุ่มฮอตต่อข้ามปีนิดนึงแต่พี่เมย์คือใกล้ครบกับงานแฟชั่นแล้วเป็นยังไงบ้างคะปีนี้
ครับผม โอ้จริงๆก็มีแบบว่า ดูไว้แต่ว่า ตารางหลักๆคือมีงานแบบของวงอยู่แล้วครับผมก็เลยอาจจะแบบติดงานวงเอางานวงไว้ก่อนครับ
โถฉายแสงเลยดิ
ใช่แสง
ก็เรียกว่าแฟชั่นโชว์ปีนี้อาจจะไม่มีแต่ว่าได้ตาม
ครับใช่ใช่
stage ทั่วไป
ใช่ใช่ครับผม
โอ้แฟนร้องไห้เลยนะแฟนรอเข้าแฟชั่นเนี่ย
ครับผมก็จริงๆก็เป็นเรื่องคิวแหละครับจริงๆก็อยากเดินเหมือนกันก็ถ้าคิวได้ก็อยากไปฮะครับผม
งั้นก็เรียกว่าแสดงว่าแบบปลายปีนี้ปลายปีนี้ก็คือเจอคุณเจให้เป็นแน่นอน
ใช่งานสัปดาห์หนังสือก็เจอได้นะครับผม
ครับ
สองพันสึกก็ไป
ใช่ครับ
อันนั้นฝากเลยค่ะฝาก
ฝาก
ค่ะฝาก
ครับผมก็ตอนนี้บัตร PERSES ของพวกเรา PERSES Into the Outerland Sold Out เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ฝากทุกคนที่กดบัตรได้ก็ยินดีด้วยแล้วก็มาเจอมาสนุกกันในวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ธันเดอร์โดมนะครับผมแล้วก็
ครับผม
ส่วนคนที่ยังไม่ได้บัตรก็ โชว์ให้ค่ายผมเห็นเลยแบบช่วยกันบิวช่วยกันบิวจะได้มีรอบสองเพราะอยากให้มีมากๆอยากให้ทุกคนที่แบบว่าเป็นคอแฟนแล้วก็เพื่อนๆทุกคนได้มาดูพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยครับผมก็
ช่วยกันบิว ผม
ฝากด้วยครับผมฝาก PERSES นะครับ
ขอแฮชแท็กใหม่เลยนะครับช่วยกันบิว
เฮ้ยแฮชแท็กไปเลย
ไปตั้งเลย
ขึ้นแฮชแท็กใหม่ขึ้นมาเลยเอาให้อันดับหนึ่งเหมือนวันนี้
นะ
เออ
เขาจะได้เห็นใช
ได้เห็นว่าเอ้ยอยาก่ไป
มี potential
พอแล้วเจ็บเจ็บ
เราก็เห็นไหมว่าแฟนๆเนี่ยนะบอกว่าจะได้มีแบบรอบสองรอบสาม
จริงๆต้อง
อ้อนนะลูกอ้อน
บิวสุดๆเลยเพราะว่า1-2วันนี้แบบว่าตอนนี้ผู้ใหญ่กำลังตัดสินใจผู้ใหญ่กำลังแบบบอร์ดบริหารกำลังแบบร้อนเป็นไฟเราต้องแบบว่าอยากไปเปิดรอบสองทุกคนต้องแฮชแท็กมา ครับผม
เรียกร้องขอ
มันละเอียดอ่อนมาก
ใช่เราพวกผมอ่ะ
รอบสองเปอร์เซ็นต์
พวกผมพร้อมที่จะสนับสนุนทุกคนอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องของแบบการที่ผมสนับสนุนแฟนคลับให้บิวละ
ใช้แท็กอะไรดีคะสำหรับการเรียกร้องครั้งนี้
อุ้ย
อุ้ย
ยังไม่รู้เลย
เออต้องสร้างแล้วล่ะต้องสร้าง
ขอไปนั่งก่อนแป๊บนึงครับเดี๋ยวตอนนี้อีกทีนึง
ไม่บอกพี่ไม่อยู่พี่ไม่อยู่ตอบเลย
ใครมีไอเดียดีๆก็เสนอเข้ามาได้นะครับผม
เดี๋ยวพี่ก็อยู่ พี่เล่นอยู่เอ็กอะ
ใครมีไอเดียก็เสนอเข้ามาได้
ใช่ครับ
ใช่
นะครับผมเพราะว่าพวกเราซ้อมกันเป็นเดือนเราก็ไม่ได้อยากเล่นรอบเดียวขนาดนั้น
อ่า
เพราะว่าได้เปิดโอกาสให้ T-Pop ได้มาด้วยทุกคนเลยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.